ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ครับ
บางเป็นคนที่ ดื่มด่ำและสนุกมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเอง แล้วก็เรื่องของ ผู้คนที่อยู่ในหลายๆอารยธรรม ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการทำงานของบังก็จะวนเวียนอยู่กับด้านแบบนี้แหละ บังก็เป็นทั้งวิทยากร บังเป็นทั้งพิธีกร แล้วก็เป็นทั้งนักพัฒนาการตลาดโดยเฉพาะการตลาดเกี่ยวกับโลกมุสลิม ที่บังถนัดก็จะเป็นพื้นที่ของตะวันออกกลางแล้วก็อาเซียน ฉะนั้นเนี่ยงานที่เกี่ยวกับด้านนี้ทั้งหมดเนี่ยบังถือว่าเป็น งานที่บังสนุกด้วย แล้วก็บังก็เริ่มต้นในการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้คนที่อยู่ในตะวันออกกลางเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยบังเคยไปเรียนและใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศตะวันออกกลาง ก็เป็นความโชคดีครับที่บังเองก็ได้รับโอกาสนะเป็นนักเรียนทุนนะไปเรียนที่คูเวตมา อยู่ที่นั่นอยู่ประมาณหกปีครึ่ง เราก็เลยอยู่ในช่วงของการ เจริญเติบโตพอดีเพราะอยู่ที่ตะวันออกกลางเนี่ยเราอยู่ในช่วงวัยรุ่น แล้วก็ช่วงที่อยู่ที่นั่นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สนุกมาก เรามีเพื่อนชาวตะวันออกกลางนี่เยอะมากเป็นช่วงชาวคูเวตเลยประเทศนี้มันเป็นประเทศที่ คนเข้าใจถึงกัน เราก็เห็นสภาพ วิถีชีวิตของเขาเห็นแนวคิดของเขา มีเพื่อนแล้วก็เราเองก็ได้ดูตลาดตรงนั้น ช่วงนั้นเนี่ยเราก็เลยมีธุรกิจเล็กๆนะครับก็เริ่มต้นนะครับในการซื้อเสื้อฟุตบอลนะฮะเสื้อบอลเพราะว่าเราก็เป็นนักฟุตบอลประจำโรงเรียนอยู่ด้วย เราก็ซื้อเสื้อบอลเนี่ยไปขาย เพื่อนๆที่นั่น ก็ปรากฏว่ามันสร้างเพื่อนได้เยอะเลย เพราะว่าเราเนี่ยในราคาตลาดเนี่ยเขาขายอยู่ประมาณห้าเท่าจากราคาทุน แต่บางเอาประมาณ สองถึงสาม เท่า
พอเรากลับมาเนี่ยหลังจากเรียนจบเนี่ยบังมาทำอะไรต่อที่ไทย
ก็ได้รับโอกาสนะจากโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังนะครับก็ให้มาดูแล ในเรื่องของตลาดตะวันออกกลาง แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยด้วยความที่เราเองเนี่ยก็มาเรียนที่ปริญญาตรีที่กรุงเทพ นะครับที่มหาวิทยาลัยเปิดแห่งหนึ่ง ช่วงนั้นก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ก็เป็นล่ามแปลภาษา จากภาษาอาหรับเนี่ยมาเป็นภาษาไทยจากภาษาไทยเป็นภาษาอาหรับ แล้วก็บางเองก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งคือตอนที่เรียนตะวันออกกลางหลายคนเนี่ยก็จะเรียนด้านสายศาสนาแต่ของบางจะเรียนสายวิทยาศาสตร์ เพราะช่วงนั้นตัดสินใจว่าสายศาสนานี้เรียนกันเยอะแล้ว เราก็เลยเป็นคนไทยเด็กไทย ไม่กี่คนที่เรียนสายวิทยาศาสตร์ช่วงที่อยู่โรงพยาบาลนั่นน่ะมันไม่ใช่แค่รับงานโรงพยาบาลอย่างเดียวบางก็มาช่วยเหลือของ องค์กรการกุศลค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ได้มาช่วยในเรื่องขององค์กรที่ไม่การกุศลก็มีครับช่วยเหลือพี่น้องที่ต้องการทำธุรกิจ ก็เยอะรวมถึงตัวเองก็เคยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวในช่วงที่เราทำงานโรงพยาบาลช่วงเวลาที่ทำงานผมก็มีธุรกิจของผมเยอะผมรับซักอบรีดก็มี นะครับแล้วก็รับแลกตังค์นะครับ รับที่จะส่งอาหารให้กับบรรดาพี่น้อง บุคลากรทางการแพทย์นะครับอาหารฮาลาล
เราคุยกันมานานมากเลยครับผมยังไม่รู้จักชื่อบังเลยครับผมว่าบังช่วยแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมก็ตวนอิสกันดาดาโตมูริโอนะครับหรือที่รู้จักกันในวงการคือพรินอเลสซานโดรนะฮะ ก็อยู่เป็นเขยของกรุงเทพมหานคร แล้วก็บ้านดั้งเดิมก็เป็นเลือดชาวมาลายูแท้ อยู่ที่โกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลาครับ
อยากรู้ว่าตอนนี้บังทำอะไรอยู่บ้างฮะ
ตอนนี้นะครับก็ถ้าในกรุงเทพมหานครก็มีร้านอาหารชื่อ Mix ไมตรีนะครับก็ Mix ไมตรีตั้งอยู่บนถนนกำแพงเพชรอยู่ที่สถานีพัฒน์บริเวณคลองตัน ร้าน Mix ไมตรีเนี่ยก็เกิดขึ้นจากไมตรีเลย Mix ที่แปลว่าผสมรวมกันเนี่ยคละเคล้ากับไมตรีเนี่ย เราเปิดในช่วงโควิดเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยโควิด เราลำบากมากเพราะว่าแต่ก่อนเราไม่รู้จักเลยว่าโควิดคืออะไรแล้วก็บรรดาอุปกรณ์ทางการแพทย์อุปกรณ์ช่วยเหลือเนี่ยส่วนใหญ่จะกระจุกอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ผมเองเป็นคนยะลา ผมก็มองว่าในยะลาปัตตานีนราธิวาสพี่น้องของผมเนี่ย ไม่ได้รับ requirement อะไรเลยเพราะว่าส่วนใหญ่จะกระจุกอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ผมเพียงแค่ต้องการฉากพลาสติกแค่สิบฉากเพื่อส่งต่อให้กับโรงพยาบาลที่บ้านผมถึงขั้นที่ว่าผมเองเนี่ยต้องไปหาคนที่รับจ้างทำป้ายโฆษณาอะคริลิกอ่ะ ผมไปกับบางคนหนึ่ง เพื่อต้องการซื้อพลาสติกนั้นให้จริงๆ แต่ปรากฏว่า เราเนี่ยร่วมมือกับบรรดานักธุรกิจหลายๆคนเลยที่เรารู้จักเพราะเราเราก็มีต้นทุนทางสังคมที่ค่อนข้างดี บอกว่าผมต้องการส่งของเนี่ยจากกรุงเทพมหานครเนี่ยไปบ้านผม ก็เลยเกิดกลุ่มขึ้นมาชื่อว่ากลุ่มโฟแลนด์ กลุ่มโฟแลนด์เนี่ยเราเป็นองค์กรทางธุรกิจเยอะมากเลยที่รวมกันเช่นพี่คนหนึ่งเนี่ยเขามีรถบรรทุกที่วิ่งจากกรุงเทพไปที่ภาคใต้อยู่แล้วแล้วก็เอามาพี่คนหนึ่งเป็นเจ้าของโรงงานทำเรื่องแอลกอฮอล์ทำเรื่องอะไรเราก็เอามาพี่คนหนึ่งเนี่ยมี connection เยอะแล้วก็มาจนสุดท้ายเนี่ย มาชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ประทานมาก เงินหมุนเวียนที่เราสามารถช่วยเหลือได้เนี่ยมีถึงสิบเจ็ดล้านบาท จากที่เราต้องการฉากพลาสติกแค่สิบฉาก แต่ในระยะเวลาเพียงแค่ สามถึงสี่ เดือนเนี่ยความช่วยเหลือที่ลงมาที่ในกลุ่มนี้เนี่ย มากถึงสิบเจ็ดล้านบาทหน่วยงานรัฐก็เอาของมาให้เพราะว่าเขาเห็นว่าส่งฟรีแล้วส่งถึงผมเองก็นึกเหมือนกับว่ามัน Amazing มากเพราะว่าเราสามารถส่งถึงได้ทุกครบทุกอำเภอในสามจังหวัดเลย ทั้งบรรดาอุปกรณ์การแพทย์แม้กระทั่งเบตงเราก็ไปถึง มันก็เลยทำให้เกิดว่าในช่วงเวลาที่เราช่วยอยู่ตรงนั้นเราเห็นความจริงใจของคนที่เข้ามาช่วยเพราะไม่มีค่าตอบแทนเราก็เลยรวมกันมาว่าเราเห็นเรารู้จักนักธุรกิจแต่ละคนว่าเขามีจิตใจยังไงก็เลยรวมกันทำธุรกิจ นะครับก็หนึ่งในนั้นก็เป็นธุรกิจที่กำลังรันอยู่ตอนนี้ก็คือร้านอาหาร Mix ไมตรี ก็มีพื้นฐานเดิมที่ว่าเราอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเข้ามาทานอาหารที่นี่ และมีความสุข เป็นการเพิ่มไมตรีออกมาหลายคนเอาไมตรีกลับมาจากที่บ้านมากินที่ร้าน MIX ไมตรีแล้วก็เอาไมตรีจากเพื่อนที่ได้แลกเปลี่ยนกลับไป อันนี้เป็นคอนเซปต์ของร้านอาหารที่อยากมีส่วนตัวทำอาหารไม่เป็น แต่เป็นคนที่กินร้านอาหารได้เยอะแล้วก็เราก็เห็นว่าวงอาหารเนี่ยมันสร้างความร่วมมือได้เยอะก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้มาทำร้านอาหาร MIX ไมตรีในกรุงเทพมหานครนะ
มีที่ไหนอีกไหมครับ
ก็ในช่วงวิกฤตโควิดก็เกิดอีกอันนึงคือผมเป็นผู้บริหารตลาดให้เช่าพื้นที่ที่โคตาบารูรามันยะลา ก็ตั้งชื่อว่าตลาดเยเรนีพลาซ่าเป็นที่ดินของ ตระกูลของผมที่อยู่ในตำบลโกตาบารู และช่วงนั้นเนี่ยช่วงโควิดเนี่ย ภาครัฐเขาก็ปิดตลาดกันหมด บรรดาพ่อค้าแม่ขายที่มีอาชีพค้าขายตามตลาดนัดตามตลาดเนี่ยเขาก็ไม่มีรายได้เพราะว่าไปขายที่ไหนไม่ได้ ก็เลยมาพูดคุยกันว่าเราจะทำยังไงได้ไหมที่จะทำให้พ่อค้าแม่ขายสามารถที่จะมีรายได้ที่จะอยู่ต่อเรามีระบบในเรื่องของการจ่ายรายเดือนเรามีระบบในเรื่องของการรับรองว่าเขาเนี่ยอยู่ ค้าขายอยู่ในตลาดจริงๆเพื่อเขาที่สามารถเข้าถึงแหล่งสินเชื่อ ที่อยู่ในระบบได้ดีขึ้นมีกองทุนอุมเราะห์ พ่อค้าแม่ขายหลายคนเนี่ยอยากจะไปนครมักกะ เขาขายมาสิบปี เขาขายมาเจ็ดปีเขาขายมาสิบห้าปีไม่เคยไปมักกะเลยไม่เคยไปแสวงบุญเลยแต่ถามว่าอยากไปไม่อยากไปแต่ไม่ได้ไป ติดหนี้นอกระบบก็เยอะ มันก็เลยเป็นอีก mission ว่าเราจะเอาตลาดเนี่ยมาแก้ไขได้ยังไงก็เลยตั้งกองทุนอุมเราะห์ขึ้น เป็นอุดมคติอะครับที่เราว่าการค้าขายในหลักการศาสนาอิสลามเนี่ยเรามุ่งหวังอยู่คำหนึ่งก็คือความหวังของความเป็นบารักัต จริงบารักัตเนี่ยมันไม่มีใครแปลความหมายได้เลยแม้กระทั่งนักอธิบายก็อ่านแต่ว่า ความหมายที่ใกล้เคียงกับคำว่าบารักัตที่สุดก็คือความจำเริญความจำเริญก็คือความเพิ่มขึ้นเนี่ยเราจะเอามาเป็นเพิ่มขึ้นอย่างไร อันนี้คืออุดมคติที่บางว่าเวลาเราจะตัดสินใจทำอะไรเวลาจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยเราคาดหวังบารักัตเนี่ยเราคาดหวังอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันได้มาเนี่ยมันจะมากกว่าบารักัตที่เราคาดหวังไว้อีกเสมออันนี้เป็นเรื่องที่ Amazing แล้วก็ wonderful มาก เช่นบางทำธุรกิจเนี่ยบางได้เพื่อนเยอะขึ้นเลย แล้วก็คู่ค้าหรือว่าผู้ที่เป็น partner ด้วยกันเนี่ย เรามีความรู้สึกรักเขาเหมือนคนในครอบครัวจริงๆมันก็ได้ความจำเริญในเรื่องของความสัมพันธ์
มันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของใครหลาย ๆ คนนะ อย่างบางคนไปทำงานออฟฟิศก็จะมองว่า โอ๊ย รู้สึกเหนื่อยจัง เงินเดือนน้อย นู่นนี่นั่นแบบมาเริ่มค้าขายก็แบบกำไรไม่มีเลย
อืมอืม ครับ
แต่ผมรู้สึกว่าบางคนเขาไม่ได้อดทนเหมือนที่บางมองอะครับ ผมรู้สึกว่าเราจะบอกเขายังไงให้เขามองมุมแบบนี้ได้อะ
อืม คือมันมีอันนึงจริงๆก็เป็นสัจธรรมที่หลายคนอาจจะมองข้าม ก็เรามองว่าคนที่ไม่มีเงินน่ะมันจะมีปัญหาใช่ไหม แต่ว่าคนที่มีเงินเขาก็มีปัญหาเหมือนกัน จริงๆก็อยากจะท้าทายว่าไหนลองบอกว่าคนรวยคนไหนบ้างที่ไม่มีปัญหา แม้แต่คนรวยมีปัญหาคนจนก็มีปัญหาคือปัญหามันเป็นเรื่องที่เบสิกมากเลยกับการที่เราอยู่ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ แต่สิ่งที่จะทำให้เราแตกต่างคือกระบวนการแก้ปัญหามากกว่า กระบวนการแก้ปัญหาเนี่ยมันมีหลายวิธีเลยมันมีหลายทางที่เราจะแก้ปัญหา แต่สิ่งที่แต่ละคนได้รับอะสิ่งที่แต่ละคนใช้กระบวนการหรือว่าใช้ความสามารถในการแก้ปัญหานั่นแหละไอ้นั่นแหละคือสิ่งที่ผมสนใจมากเลย